แล้วเรามารู้ตัวตอนไหนพี่
อุบัติเหตุ
วันนี้เอาตอนอุบัติเหตุ
ใช่อุบัติเหตุรู้ตัวละรู้ตัวว่าอ๋อเราทำเวรทำกรรมคือมีเวลาอยู่กับตัวเองมากไงฮะเราเรียนรู้แล้วว่าอ๋อพอถึงเวลาแล้ว
อืม
คนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เขาไม่รักเราอย่างที่เราคิด เราต้องรักตัวเอง
อืม
อยู่กับตัวเองให้ได้ สมัยก่อนไปไหนเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้เลยทานข้าวคนเดียวไม่ได้ไปไหนทำอะไรคนเดียวไม่ได้ จากหลังอุบัติเหตุมา กูทำของกูได้ไม่ต้องยุ่งกับกู แต่กว่าจะผ่านได้ก็เป็นปีนะผ่านกว่าจะผ่านจุดนั้นได้เป็นปีว่าจมอยู่ความทุกข์อะมีบ้างคือ เฮ้ย ทำไมต้องเกิดกับเราวะแล้วก็มีอีกใจนึงมาบอกว่า เรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับคนอื่นเยอะแยะ
อืม
เราเยอะหนักกว่าเราด้วยซ้ำเราต้องผ่านให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีย้อนแย้งไปมาอย่างเงี้ยดำขาวดำขาวตีกันไปมา
อืม
ซึ่งเราก็ชนะโอเคตัวขาวเราก็ชนะสุดท้าย
อืมนางฟ้าสละเสมอหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่ะพี่พี่ปองคะแล้วพี่ปองหายพอตอนนั้นที่เราเริ่มเฟดเฟดหายไปเนี่ยเรารู้สึกไหมเอ๊ะทำไมเขาไม่จ้างเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
รู้อันนั้นรู้ละรู้แล้วแต่ไม่แคร์ไง
ฉัน
รู้แล้วแล้วไงอ่ะคือหลายคนบอกว่าเอ้ยไปไหว้คนนี้สิไปนั่งคนนี้สิไปขอโทษนะเราขอโทษเราขอโทษแต่เราถือว่าขอโทษแล้วแล้วกัน
ไปขอโทษหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือขอโทษแล้วอ่ะเราให้ทำยังไงอ่ะ
อืม
คือจะให้เราต้องไปพี่นอกพี่เทาแค่ไหนเคยแล้วนะเคยไปพี่นอกพี่เทาอยู่บ้างเคยอ่ะลองไป
ลองดูบ้างอ่า
อ่ะลองดูบ้างลองดูคันเข่าดูบ้างก็ไม่เห็นสำลิดผลยิ่งข่มเราเข้าไปอีก
อืม
อ่าบางคนแบบว่าเห็นว่าเราอยากดับได้ละครมากใช่ไหมก็ยิ่งจิกเราก็รู้สึกว่าอืมไม่ใช่ทาง
อืม
แต่ผู้จัดบางท่านน่ารักมากนะคะขอชมไว้ตรงนี้แต่เราไม่ไม่เอ่ยชื่อเนาะ
อ่าค่ะ
เออผู้จัดบางคนก็แบบนึกถึงเราด้วยใจจริงแต่บางทีเขาอาจจะยังไม่มีละครอะไรเงี้ยเขาเจอเราก็จะแบบว่า เดี๋ยวจะเรียกนะหรือจะอะไรเงี้ยเรารู้ว่าคือเราโตขนาดนี้เรารู้ว่าใครพูดจริงหรือใครพูดไปงั้นๆบางคนก็เป็นแบบเออบางก็ทำบุญเยอะๆแล้วกันบางก็อย่างงู้นอย่างนี้แล้วกันซึ่ง
อ่า อืม
เราไงไม่เอากูทำไม่เอากูทำงานก็บอกมาเลย
อืมอืมอืม
อย่ามาพูดอะไรมาสั่งสอนเลยมาสั่งสอนตอนนี้ไม่ทันแล้วกูห้าสิบแล้วอย่าสอนเลยกูเลย
อืม
ประสบการณ์ก็สอนกูเยอะละพ่อแม่ก็ไม่ใช่ไม่ต้องสอน
อ่า
จริงแบบว่าทำนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะเหมือนจะสอนในแง่ดีแต่จริงๆแล้วเหมือนขิงนะ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยอย่าทำไม่ได้ดูดีเลยคุณ
อืม
หรือแบบว่าไม่เอาเล่นก็ไม่เอาเล่นคือไม่ต้องให้ฉันไปเป็นต้องยังไงวะ
เออ
ใช่ป่ะบางทีเราก็
เออ
เป็นเราอะปองเป็นปอง
เป็นปิงปอง
ปองเป็นปองจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าเปลี่ยนอะไรปองเลยปองเปลี่ยนตัวเองมามากเยอะแล้วนะคะเปลี่ยนให้ให้ตัวเอง และสังคมรอบข้างที่เขาแคร์เราเยอะแล้ว
อืม
คุณเป็นใครอย่ามาเปลี่ยนเราเลย
อืม
เนาะให้ปองเป็นอย่างนี้เถอะแล้วกรุณาจำภาพปองในที่ปองเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าสาวผอมบางสวยอุ้ยห้าสิบแล้วนะคะปล่อยดิฉันไป
มันติด